สิ่งที่ผมเศร้ามาก ผมดูทุกอาทิตย์ ผมดูโซเชียลที่เมืองไทย จากเมืองไทย นักมวยนี้โดนหลอก นักมวยนี้น่าจะชนะแต่โดนแพ้ ทำไม ทำไม นี่ผมรับไม่ได้ รับไม่ได้ ผมไม่ได้ว่าเล่นการพนันมันไม่ใช่ผิด การพนันมันโอเค แต่ต้องเป็นออนไลน์ มันไม่ใช่จ่ายกรรมการ แล้วก็เอาเปรียบนักมวย เอาเปรียบหัวหน้าค่าย นี่เราโตไม่ได้ 100% ทำไม ONE โตเร็วที่สุดทั่วโลก ทำไมเป็นอันดับ 5 เพราะว่าที่ใน ONE มียุติธรรม มียุติธรรม ไม่มีเล่นการพนันในสนาม และอยู่ดู ONE ลุมพินีไม่มีเล่นการพนันในสนาม 100% เป็นกีฬา 100% เป็นยุติธรรม เพื่อนักมวยของเรา เพื่อนักมวย จากใจผมจะสู้ 100% เต็มที่ให้ONE ลุมพินีเป็นสำเร็จมากที่สุดทั่วโลกสำหรับสนาม muaythai ทุกคนจะรับ 100% 100%